ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรานำเสนอนะครับ สลักลูกสูบไล่เบานะครับ จากแบรนด์ NKracing นะครับ สลักลูกสูบไล่เบานะครับ สลักขนาด สิบสาม มิลนะครับ ใช้ได้กับเวฟดีมนะครับรถทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูซิว่าสลักไล่เบาเนี่ย จะเบาจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมมี กิโลดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีนายแบบนะครับ เป็นสลักลูกสูบนะครับ เกรดทั่วไปนะครับที่ที่ เราใช้งานกันทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าน้ำหนักมันจะเบาได้แค่ไหนนะครับ ขออนุญาตเปิดเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อันนี้เป็นสลักลูกสูบทั่วไปนะครับ หน่วยเราใช้เป็น กรัมนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ อันนี้สลักลูกสูบทั่วๆไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ยี่สิบเอ็ด กรัม ของ NKracing นะครับ เปิดสดๆเลยนะครับ ขนาดสิบสลัก สิบสาม มิล น้ำหนักอยู่ที่ สิบแปด กรัมนะครับ ต่างกันถึง สาม กรัมนะครับ สาม กรัม สาม กรัมที่ความเร็วรอบเครื่องยนต์เนี่ย ถือว่าไม่น้อยนะครับ ความเร็วรอบเครื่องยนต์เราเนี่ยเกือบหมื่นรอบนะครับ น้ำหนักต่อแรงกระทำที่ก้านสูบเนี่ยไม่น้อยนะครับ ความยาวนะครับเท่ากันนะครับ ความยาวเท่ากัน นะครับ จะสั้นกว่านิดนึงนะฮะ จะสั้นกว่านิดนึง กับอันนี้เป็นเป็นสลักของเอ่อคาเซ่นะครับ นี่นะครับของของเราเนี่ยของ เอ็น เค เนี่ยจะ slope ด้านในนะครับ เพื่อไล่เบาทั้งสองข้างนะครับ แต่ด้านในเนี่ยจะยังตันอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะแรงกระทำเนี่ยจะอยู่ที่ด้าน ตรงกลางค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ ตัวหนึ่งก็ นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สลักลูกสูบ NKracing ครับ ขอบคุณครับ